นี่แหละชีวิตคนเราเพราะสติ
สติแปลว่าความระลึกได้
สติทำให้เกิดปัญญา
ยกธรรมะง่ายๆวันนี้ได้เข้าใจ
อคติน่ะทำให้เกิดปัญหา
เพราะว่าวันนี้ธรรมะมากแล้ว
ถ้าโยมมาฟังพระวันนี้เนี่ยถ้าโยมมาด้วยสติเนี่ยโยมได้บุญตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
โอ้แค่คิดก็สุขใจแล้ว
เพราะเรามาจิตเรามีสติ
ครับ
แต่ถ้าโยมมาแบบอคตินะโยมบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
จะมาฟังพระด้วยอคติเนี่ยนะ
บางคนมาฟังพระไม่ได้ตั้งใจมาฟังพระ
จะมาทำอะไร
มานั่งจับผิดพระ
แม่ อยู่
มานั่งนินทาพระ
อยู่บ้านเจ้าของเถอะไม่ต้องมาดอก
ถ้าเรามาอย่างเงี้ยโยมเราบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
นั่นน่ะสิ
ชีวิตคนเรามันอยู่ที่กุศลกรรมและอกุศลกรรม
หมายความว่ากรรมดีกรรมชั่ว
มันอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้เลือกกระทำดังนั้นเลยโยม
ครับ
ถ้ากุศลกรรมก็คือการสร้างกรรมดี
ก็คือความสว่าง
แต่ถ้าอกุศลกรรมก็คือกรรมไม่ดี
เปรียบเป็นความมืด
มันก็มีคนเราก็มีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีเหมือนพระก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี
เป็นพระเองจะมีกรรมอยู่เลย
ถ้าพระไม่มีกรรมก็ไม่ถ้าพระ หนีพ้นกรรมได้
ก็จะเหนือกรรม
จะไปถูกดำเนินคดีกันทำไมเล่า
อ่ะรีบให้พรเถอะพอแล้วมั้ง ผมว่าวันนี้ไม่ต้องเทศนานหรอก
มันก็โดนคดีก็ต่างกรรมต่างวาระอีก
อ่า
เนี่ยพวกฉันเทศไปเทศมาเนี่ยก็โดนกรรมกันวันไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ห่วงอะไรละอายุห้าสิบสี่แล้วอยู่ก็อยู่ตายก็ตาย
ทำไมพูดอย่างนั้นไม่ห่วงสามสิบมั้งล่ะ
แต่เป็นคนน่ะตายกันทุกวันเป็นพระไม่มีวันตาย
พระเป็นอมตะเหรอ
พระแค่มรณภาพเฉยๆไม่เคยมีเห็นโยมบ้าน้ไหนก็เรียกพระตายพระตายเขาก็เรียกพระมรณภาพ
<laughs> โอ ย จับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่จนมุมสักที
มันก็อยู่ที่กุศลกรรมและกุศลกรรมกรรมดีและกรรมไม่ดีโยม
ฝากโยมไว้ทั้งสองทาง
ถ้าทุกคนมีกรรมดีทั้งหมดพระเรามีกรรมดีทั้งหมดก็เป็นอรหันต์กันหมดนะเส
อ๋อก็คงไม่สึก
ใช่ไหมโยม
คงไม่มีคำว่าลาสิกขา
แม่เนี่ยโยมนี่แสดงว่าเข้าวัดบ่อยเนี่ย
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้คนไทยเราเข้าวัดก็เข้าแปลกๆที่ตอนไปวัดน่ะมีบินโตเถานึงมีสองชั้นนั่นแหละ
แปลกยังไง ก็กับข้าวกับข้าว
แต่อีตอนกลับนี่ไม่รู้ถุงพลาสติกเพิ่มมาจากที่ไหน
<laughs>
ขนาดฝาปิ่นโตปิดไม่ได้ยังหงายใส่น้ำจีนน้ำยาราดมาพร้อม
เออส่วนใหญ่ใส่ขนมถ้วยฟู กับเม็ดขนุนเท่านั้นแหละ
มีอาการบอกไม่เป็นไรหรอกพระให้ทาน แต่ตอนที่หยิบไปไม่เคยถามพระแล้วกูให้มึงหรือไม่
อ่ะขอแล้วอาหารที่เหลืออันเป็นมงคล
แต่มันเป็นอาหารที่เหลือเป็นมงคลพระยกให้
อ่าข้าพเจ้าขอเลี้ยงเพื่อยังชีพ
ถ้าคนเรามีแต่กรรมดีแล้วไม่มีกรรมดีเลยโยมก็ไม่ป่วยไม่ไข้กันหรอก
ก็จะเป็นเหนือกรรม
มันก็มีวิบากกรรมเหมือนกันต่างกรรมต่างวาระ
โยมก็จะไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่หนาวไม่เหน็บไม่ไข้
เป็นพระอยากจะบวชจนแก่ตายก็บวชไม่ได้ก็ต้องสึกไปมีเมียกันก็มี
โอ้หลายรูปแล้ว
ธีรเดชสึก
พี่อ
ตุยนุ้ยสึก
ครับ
เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วยุทธภพหน้าผีสึกไปอีก
ใครอีก
พระนักเทศน์สึกไปมีเมียกันเยอะเลยโยม
หลายจังหวัดหลายรูปแล้วนี่
เหลือแต่ฉันเนี่ยไม่รู้จะรอดเปล่าเนี่ย
โอ้ อยู่ให้ชาวบ้านเขาได้ดิบได้ดีเหอะอยู่อย่างนี้นะพวกเราเนี่ย
แต่ก็ห้าสิบสี่แล้วไม่มีใครผีไปเผาเรามั้งโยม
โอ้ยเหงือจอบก็หอบแล้ว
ใช่เดินขึ้นบันไดจะไม่ไหวแล้วอ่ะ ใครสึกไปก็ไม่ห่วงห่วงตุ้ยนุ้ยรูปนึง
ทำไมรักจริงห่วงจัง
สึกไปแต่งงานก็ยายหลาบ
เรียกแฟนเขาซะเนาะ
ที่เรียกแฟนตุ้ยนุ้ยยายหลาบเพราะว่ายายหลาบแฟนตุ้ยนุ้ยแก่ก็ตุ้ยนุ้ยยี่สิบกว่าปี
โอ้ คงรักทางนั้นน่ะ
ก็สงสารมันเลยทิ้งเขาไม่ได้ซะด้วย
เพราะว่ารักเขามากมั่ง
เพื่อนแม่มันนะที่ ไปถามตุ้ยนุ้ยทำไมสึกไปแต่งกับคนแก่แล้วลูก
<laughs> แล้วพี่แกว่าไง
พ่อลงทุนระยะสั้น
หมายความว่า
มันกะถ้ายายหลาบตายมาเลยพอจะได้สมบัติยายหลาบมั่ง
อ๋อ
นี่อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าเดือนแล้วนี่
เป็นไงบ้าง
ยายหลาบยังไม่ไอสักแอะเลย
ปั่นจักรยานทุกเช้าเลย
ตุยนุ้ยเบาหวานห้าร้อยแปดสิบ
เข้าโรงพยาบาลไปสี่รอบเลยเนี่ย
ฉันดูแล้วไอ้นุ้ยตายหาก่อนยายหลาบแน่นอน
เดี๋ยวนี้นั่งทำขวัญนานไม่ได้แล้ว
เมื่อสองสามวันโทรมาแกพอ
ว่าไง
ผมจะเอาไงดีกับชีวิต
ทำไมล่ะโดยเอ่ย
เราก็เริ่มผวาแล้วไอ้นุ้ยโทรมาผวาอีกแล้ว
เออใช่ใช่
อีรุ่นก่อนยืมไปสองแสนห้ายังไม่ใช้กูนี่โทรมาอีกแล้ว
อุตส่าห์เอาเงินวัดไปให้
พ่อผมจะทำอะไรดีกับชีวิต
นั่น
อ้าวเป็นไรแล้วลูก ชีวิตผมคงไม่ยืนยาวแน่
โธ่
พ่อ
ทำไม
ขาผมมาดำตั้งแต่เท้ายันกับเอว
โธ่ลูกหน่อยลูก
เลือดผมคงไม่ดีหรอก
สิทธิ์หน่อยสิทธิ์
อ่าแล้วเองจะให้ฉันช่วยไงล่ะนุ้ย มีสักแสนไหม
แม่ <laughs>
ไปบอกเดี๋ยวกูโทรกลับได้เปล่า เออเนี่ยนะเนาะชีวิตคนเราในโยม เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่จะทำก็แล้วแต่โยมถ้าเราทำแล้ว เราอย่าให้เดือดร้อนคนข้างเคียงอะชีวิตเรามีความสุข
เขาเรียกว่าไม่ลำบากคนอื่น
ทำอะไรก็ได้อย่าไปเอาความลำบากให้คนอื่นเขาแต่บางคนไม่อย่างนั้น
เหมือนคำแผ่เมตตาว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นแหละ
บางคนชอบมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น
โอ้บางธุรกิจก็ทำนาบนหลังคนก็มี
เขาจึงบอกจุติจุดตังอรหังจุติ